สวัสดีครับวันนี้พบกับภูมิใจแล้วนะครับวันนี้เนี่ยภูมิใจอยากจะกินไอติมที่เป็นของหวานผสมกับของคาวเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยภูมิใจก็เลยจะทำไอติมมาม่าแต่จะเป็นไอติมมาม่าที่แบบไม่ธรรมดาว่านี่เดี๋ยวให้ดูอุปกรณ์เราก่อนนี่ ปกติเนี่ยมาม่าเนี่ยเขาจะต้มกับน้ำเปล่าแล้วก็ใส่ผงมาม่าใช่ไหมครับแต่ของภูมิใจเนี่ยเราจะใส่เป็นนี่ใช้นมแทนน้ำเปล่าครับนี่แล้วก็ใส่น้ำตาลเพื่อเพิ่มความหวานแล้วอาจจะใส่ผงมาม่านิดหน่อยให้เป็นแบบมีรสชาติออกเป็นของคาวแล้วก็ใส่นมพวกนี้มันก็จะกลายเป็นของหวานใช่ไหมครับผสมกันเนี่ยจะเป็นยังไงก็ต้องมาลองดูนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากการบี้มาม่าให้เละกันเพราะว่าเวลากินเนี่ยมันจะแบบเป็นเส้นเล็กๆก็กรอบๆด้วยครับ
Okay.
โอเคผมใจว่าแค่นี้แหละ นี่ อันนี้บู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 แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปใส่พอประมาณนะ แล้วก็นี่ นม ไปนี่เป็นส่วนประกอบสำคัญที่จะทำให้มาม่าของเรากลายเป็นไอติมแบบสมบูรณ์แบบจ้า ได้ละอุ่นเลยเราก็รอให้มันเดือดนะทุกคน นี่นะครับเดือดแล้วเหมือนว่าพอเราใส่นมลงไปต้มมันจะขึ้นมาเป็นฟองนี่ครับเราก็ต้องพักให้มันเย็นก่อนนะครับแล้วเราจะเอามาใส่ในนี่เป็นตัวทำไอติมตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอามาใส่ในนี่ตัวทำไอติมเดี๋ยวเรามาลองชิมกันก่อนสีว้าวสีน่ากินแต่ไม่รู้ว่ารสชาติจะอร่อยไหม
Okay.
อืมอร่อยมากแต่รู้สึกว่าจะใส่น้ำตาลเยอะไปนิดนึงแต่เวลาเอาไปแช่ช่องฟรีซเนี่ยมันอาจจะทำให้แบบมีรสชาติความเป็นของหวานมากขึ้นเนื่องจากมันหวานไงแล้วก็มีความกลิ่นของคาวเล็กน้อยเดี๋ยวเอามาใส่ในตัวทำไอติมเลย
Okay.
ตอนนี้มันจะก็ตักใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เป็นไงนี่จะเห็นแบบเส้นมาม่าอยู่ด้วยนะแบบโอ้บอกเลยเวลากินนี่อร่อยเหมือนคาโบนาร่าแบบมีความหวานแบบลงตัวแน่นอนพูดเลยอันนี้ ป่ะเดี๋ยวเรามาแช่ช่องฟรีซกันเลยนี่ช่องฟรีซใส่เข้าไปเลยก็แช่ไปประมาณ ห้าหก ชั่วโมงอะจนกว่ามันจะแข็งเป็นน้ำแข็งอะ บึบ
Two thousand years later.
มา โอเคตอนนี้น่าจะเซ็ตตัวเสร็จแล้วน่าจะเป็นไอติมที่อร่อยมากเดี๋ยวเราไปกินกันเลย ได้แล้วไอติมของเราไอติมมาม่าน้ำซอสมาดูแล้วน่าจะกินได้ละมาเปิดเลยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยได้แล้ว โอ้ โห อย่างน่ากินเลยอันนี้นะแบบไอติมแบบกะทิอะกะทิลอดช่องวัดเจดอะเออเนี่ยลอดช่องวัดเจดเลยแต่ไม่ใช่ลอดช่องวัดเจดนะอันนี้เป็น มาม่านี่โอ้โห มีเส้นมาม่าเห็นเห็นเป็นเส้นมาม่าจริงๆเลยชิมเลย
Okay.
อือหือ อือหือยังเสียวฟันเลย รู้ละข้อผิดพลาดคือ มันไม่ควรใส่ผงมาม่าใส่แค่น้ำตาลบอกเลยว่าลงตัวเลย มันเป็นมาม่าเหมือนเส้นลอดช่องอ่ะเออ
A few moments later.
นี่นะครับหมดไปแล้วหนึ่งแท่งข้อสรุปนะครับคือว่าอร่อยมากบอกเลยแต่แนะนำว่าอย่าใส่ไอตัวผงมาม่าเยอะเกินไปไม่งั้นมันจะเค็มผสมหวานแล้วมันแบบมันจะไม่ลงตัวแนะนำว่าให้ใส่น้ำตาลอย่างเดียวไม่ต้องใส่ผงมาม่าเลยน่าจะดีกว่าสำหรับวันนี้มันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับข้อสรุปก็คือมาม่าอร่อยมากครับไอติมมาม่านมสดสามารถไปทำตามใจได้นะครับสำหรับวันนี้ภูมิใจขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย